Ready or not, here I come.
สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องฝนที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระรามห้าอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องฝนจะมาแนะนำรุ่น Everest Wildtrak คันนี้ค่ะ คันนี้นะคะราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาท คันนี้เลยนะคะ สีเทาดำสวยสะดุดตาอย่างนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะความพิเศษของคันนี้ลูกค้าอยากได้เป็นชุดแต่งรอบคันแบบดุดุสะใจเลยค่ะ ลูกค้า request มาเป็นกันชนหน้าของวิกเตอร์นะคะ และก็เป็นกระจังหน้าของวิกเตอร์ ชุดนี้นะคะเขาจะเรียกว่าเซตสองค่ะ เซตสองความพิเศษก็คือกระจังหน้าเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นซี่ๆแบบนี้เลยค่ะ และในตัวกันชนหน้าเองนะคะ ก็จะเป็นสีเทาดำค่ะ ตัดกับสีตัวรถอีกทีหนึ่งค่ะ เพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้ยิ่งขึ้นค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างนะคะ ด้านข้างของคันนี้นะคะ ให้ขนาดซุ้มล้อขนาด หก นิ้วค่ะ และมาในส่วนของแม็กยางนะคะ คันนี้สวยมากเลยค่ะ เรามาเริ่มที่แม็กยางกันนะคะ เออยางคันนี้นะคะ จะเป็นยางโตโย เอ ที นะคะ สเปคยาง สองหกห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ รูปทรงเนี่ยจะสวยมากเลยค่ะ แล้วก็เหมาะกับตัวรถมากเลยค่ะ มาพร้อมกับแม็กเวกนะคะ อันนี้เป็นแม็กเวกแท้เลยนะคะ แล้วก็เป็นสีดำเงาค่ะ ดูยังไงก็สวยค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่เออเบรก Brembo นะคะ สีสะดุดตามากเลยนะคะ สีนี้ และก็ข้างในนะคะ จะเป็นชุดโหลดของ Profender นะคะ สามารถปรับระดับได้ แล้วก็คันนี้นะคะ เราโหลดให้หนึ่งนิ้วด้วยค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังนะคะ ว่าเราเพิ่มเติมอะไรให้กับลูกค้าอีกบ้าง ด้านหลังนะคะ อย่างเช่นเดิมค่ะ เราก็ให้เป็นยางโตโย แล้วก็จะเป็นเบรก Brembo ค่ะ แล้วก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าให้อีกด้วยนะคะ สีเนี้ยนะคะ ต่อให้ขับไปทางไกล เราก็จะได้เห็นสีนี้ด้วยกันค่ะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อน้องฝนได้ที่ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง เก้า แปด ห้า สี่ เจ็ด หรือมาพบน้องฝนได้ที่ Ford Showroom พระรามห้า แล้วเจอกันนะคะ